ระเบียบการดับเพลิงในสมัยรัชกาลที่5ในสมัยรัชกาลที่5กรุงเทพมหานะครและก็เมืองใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยมีการขยายตัวของประชากรและการตั้งถิ่นฐานของบ้านเรือนห้างร้านต่างๆเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยพวกระเบียบมาตรฐานอาคารแล้วก็การผังเมืองต่างๆ รวมถึงกฎระเบียบต่างๆเกี่ยวกับวัสดุที่ทนไฟมาตรฐานการป้องกันเพลิงไหม้ต่างๆก็ยังไม่ดีนะักแล้วก็บ้านเรือนก็ตั้งกันอย่างแออัดอาจจะไม่มีระบบต่างๆในการจัดการทั้งป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เหมาะสมนักจึงเกิดไฟไหม้อยู่เสมอครับแล้วก็คนไทยก็ทราบดีนะครับเรามีคำพูดติดปากกันว่าโจรขึ้นบ้าน1ิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวก็เกิดการเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ แล้ววิธีการดับเพลิงในสมัยนั้นเนี่ยก็ยังเรียกว่าตามมีตามเกิดนะครับไม่มีระเบียบไม่มีอะไรต่างๆมีการกําหนดหน้าที่แหละครับว่าใครต้องรับผิดชอบบ้างแต่ว่าเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆก็ยังไม่ดีนักรวมถึงขั้นตอนในการทํางานก็ยังไม่เหมาะสมเกิดปัญหาอยู่หนึ่งหนึ่งครับจนรัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ท่านจึงต้องออกเรียกว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนระเบียบวิธีการในการ ดับเพลิงไม่ใช่บอกว่าดับยังไงนะครับแต่บอกว่าใครต้องทำหน้าที่อะไรบ้างเพราะในสถานการณ์ที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยครับมันวุ่นวายมีคนต้องขนของเข้าของออกขนของเข้าคือคนที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับส่วนผู้ประสบภัยชาวบ้านต่างๆที่บ้านเรือนเขาไฟไหม้เขาก็ต้องขนของออก มีความวุ่นวายมีความไม่เป็นระเบียบแล้วก็มีการจัดการที่ไม่เหมาะสมทําให้เกิดปัญหาตามมาอยู่เนืองๆน,นะครับรัชกาลที่5ก็เลยทรงออกกฎหมายข้อหนึ่งครับชื่อว่าพระราชบัญญัติจัดการดับเพลิงไหมรัตนโกสินทร์ศก117อยู่ในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่28มกราคมพุทธศักราช2442เล่ม15 ตอนที่44หน้า462เนื้อความนะครับเขาตั้งต้นที่ว่าเหตุของพระราชบัญญัตินี้คืออะไรนะครับเหตุเนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าการที่มีเหตุเกิดเพลิงไหม้ณตำบลสังเพงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรหมายถึงรัชกาลที่5เนี่ยก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรเองนะครับทอดพระเนตรเห็นเจ้าพนักงานกรมกองตระเวนและ กรมทหารบกทหารเรือช่วยระงับดับเพลิงและป้องกันอันตรายด้วยทรัพย์สินของมหาชนนั้นยังหาเป็นการเรียบร้อยไม่เพราะเหตุยังไม่มีข้อกติกาในเจ้าพนักงานทุกหน้าที่ซึ่งจะทำการจึงมีพระราชประสงค์ที่จะกำหนดแบ่งปันหน้าที่ของเจ้าพนักงานซึ่งระงับดับเพลิงนั้นให้เป็นการเรียบร้อยพรักพร้อมกัน เพื่อให้การดับเพลิงสงบได้โดยเร็วและเป็นที่พ้นความอันตรายด้วยทรัพย์สมบัติของมหาชนดียิ่งขึ้นไปจากข้อความที่เป็นตัวเกริ่นนำของพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็เห็นภาพชัดเจนครับว่าณนะเวลานั้นเนี่ยสถานการณ์จริงเกิดขึ้นครับมีไฟไหม้ที่สำเพง็งแล้วก็รัชกาลที่5ก็ทรงเสด็จพระำเนินไผ่ทอดพระเนตรแล้วก็เห็น ความวุ่นวายความไม่ลงรอยหรือว่าความไม่เหมาะสมไม่พร้อมเพรียงหรือว่าไม่สามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมกับความวุ่นวายณเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถในการดับเพลิงหรือการจัดการกับทรัพย์สินของประชาชนที่จะต้องลำเลียงออกมาและเป็นประเด็นสำคัญครับในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยได้ระบุชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลทรัพย์สินของผู้ประสบภัย ในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมีอยู่12มาตรานะครับผมขออนุญ,ญ,ญาตไ่เรียงไปทีละมาตราแล้วก็ทําการอธิบายประกอบไปนะครับข้อ1ครับ,รบการระงับดับเพลิงไหม้บ้านเรือนนั้นเป็นหน้าที่ของกรมกรองตระเวนก็หมายถึงคนที่เป็นตำรวจณเวลานี้นะครับณเวลานั้นยังใช้คำว่ากองตระเวนอยู่นะครับแล้วก็กรมฐานบกและกรมฐานเรือ พร้อมกันช่วยดับเพลิงจนสงบก็คือใช้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการที่จะดูแลรักษาความสงบทั้งหมดนะครับทั้งตำรวจตาบกตาเรือมาช่วยกันดับเพลิงข้อที่2ครับถ้ามีเหตุเกิดเพลิงไหม้บ้านเรือนขึ้นให้พลตระเวนซึ่งลาดตระเวนอยู่รักษาหน้าที่เข้าดับจนสุดกำลังความสามารถที่จะดับได้ถ้าพ้นความสามารถให้เป่านกหวีดโดยที เร่งให้นายามกับพลตระเวนซึ่งลาดตระเวนอยู่หน้าที่ใกล้เคียงกันมาช่วยเมื่อมีกองตระเวนมาแล้วให้นายามจัดให้คนตระเวนผู้หนึ่งวิ่งไปแจ้งตำบลที่เพลิงไหม้ยังโรงพักกองตระเวนและกองตระเวนที่เหลืออยู่นั้นให้นายามเลือกหาที่แห่งใดแห่งหนึ่งซึ่งใกล้เพลิงไหม้ที่คิดเห็นว่าเพลิงจะไหม้ถึงนั้น กำหนดให้ราชฎรเจ้าของทรัพย์ที่เพลิงไหม้บ้านเรือนได้ขนของมาไว้ที่แห่งนั้นให้พลตระเวนล้อมรักษาไว้ข้อ 2. นี่ค่อนข้างซับซ้อนครับมีหลายขั้นตอนและหลายสถานการณ์ที่จะต้องมีหน้าที่แล้วก็ระเบียบในการจัดก,การในสถานการณ์ที่1ครับเมื่อเห็นหรือรู้ว่าเกิดเพลิงไหม้แล้วเนี่ยให้พลตระเวนหรือว่าตำรวจที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเข้าไปดับไฟก่อนถ้าดับได้ก็จบครับ แต่ถ้าไม่สามารถดับได้แล้วให้เป่านุวิตตามคนอื่นมาช่วยนะครับแล้วก็ให้คนหนึ่งนะครับวิ่งไปแจ้งที่โรงพักของกองตะเวนในที่ตำบลที่เกิดเพลิงไหม้นั้นและในเวลานั้นนะครับกองตระเวนที่เหลืออยู่เนี่ยให้เลือกหาพื้นที่ที่เป็นที่รวมพลนะ,นะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากการเกิดเพลิงไหม้แต่อยู่ใกล้ ต้นเหตุหรือสถานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วเอาพื้นที่นั้นเนี่ยให้ชาวบ้านที่ประสบภัยนะครับเอาทรัพย์สมบัติต่างๆที่สา,สามารถขนออกมาจากพื้นที่เพลิงไหม้ได้เนี่ยเอามาไว้ตรงนั้นนะครับแล้วให้พลตรเวนเนี่ยทำหน้าที่ในการรักษาไม่ให้สถานการณ์วุ่นวายแล้วใครมาแย่งชิงหรือเกิดความวุ่นวายได้ต่อมาครับข้อที่3 นายกองตระเวนที่รักษาการที่โรงพักกองตระเวนท้องที่ซึ่งเกิดเพลิงไหม้บ้านเรือนนั้นเมื่อได้ทราบตำบลที่เพลิงไหม้แล้วให้โทรศัพท์บอกเหตุและตำบลที่เพลิงไหม้ยังกระทรวงนครบาลแล้วให้จัดกองตระเวนกองพลัดมงยามทั้งสองกองพร้อมด้วยเครื่องมือไปช่วยดับเพลิงมีคนหนึ่งวิ่งมาแจ้งโรงพักท้องที่แล้วนะครับพอโรงพักท้องที่ รับทราบเหตุการณ์แล้วก็ให้โทรศัพท์บอกเหตุไปยังตัวของกระทรวงนครบาลแต่เจ้าหน้าที่ที่ประจำโรงพักซึ่งโดยปกติจะแยกเป็น2กองก็คือผลัดนะครับมี2กกะต่อวันเนี่ยนะครับทำหน้าที่ตลอด24ชั่วโมงเนี่ยทั้ง2กองคนที่พักอยู่ก็ต้องถูกปลุกถูกเรียกมาครับและคนที่ทำหน้าที่อยู่ในเวลานั้นร่วมกันครับทั้ง2กองทั้ง2กะะครับเข้ามา ช่วยกันดับเพลิงเอาเครื่องมือมาช่วยกันดับเพลิงนะครับต่อมาข้อที่4ก็คือเจ้าพนักงานโทรศัพท์ในกระทรวงนครบาลเมื่อได้รับโทรศัพท,พพท,พทพแ์แล้วให้โทรศัพท์ไปยังออฟฟิศกลางโทรศัพท์ให้บอกตำบลที่เพลิงไหม้ยังกรมทหารบกกรมทหารเรือและกระทรวงวังแล้วให้โทรศัพท์บอกตำบลเพลิงไหม้ยังโรงพักกองตระเวนทุก,กองและบอกข่าวยังเสนาบดีกรนะทรวงนครบาล กับทั้งเจ้าพนักงานผู้ใหญ่ในกรมกองตระเวนที่มีโทรศัพท์นั้นด้วยก็เมื่อโทรไปถึงกระทรวงนครบาลแล้วเนี่ยกระทรวงนครบาลก็ทําหน้าที่โทรศัพท์ไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องครับทั้งออฟฟิศกลางและให้แจ้งต่อไปยังกรมฐานบกทหารเรือและกระทรวงวังนะครับแล้วก็โทรบอกไปยังโรงพักทุกโรงพักครับให้มาช่วยกันดับเพลิงนะครับ ต่อมาครับข้อ5ก็คือถ้ามีเหตุเกิดเพลิงไหม้บ้านเรือนแล้วห้ามไม่ให้เจ้าพนักงานโทรศัพท์ในออฟฟิศกลางพูดโทรศัพท์ธุระอื่นก่อนรับบอกข่าวตำบลที่เพลิงไหม้ระหว่างกระทรวงนครบาลกรมทหารบกกรมทหารเรือและกระทรวงวังเมื่อได้บอกตำบลที่เพลิงไหม้แล้วจึงให้พูดโทรศัพท์ธุระอื่นกับตำบลอื่นๆได้ก็คือ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ณนะเวลานั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะครับดังนั้นเจ้าพนักง,งานที่มีหน้าที่รับโทรศัพท์ก็คือเจ้าพนักง,งานสื่อสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยห้ามรับโทรศัพท์เรื่องอื่นครับต้องจัดการแจ้งข่าวไปยังผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดการเพลิงไหม้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนแล้วจึงจะไปรับโทรศัพท์หรือแจ้งเหตุอื่นๆต่อไปได้นะครับข้อที่6ครับ เจ้าพนักงานกองตระเวนทั้งหลายเมื่อได้ทราบตำบลที่เพลิงไหม้แล้วให้จัดกองตระเวนกองผลัดโมงยามทั้งสองกองพร้อมด้วยเครื่องมือไปช่วยดับเพลิงถ้ากองทหารดับเพลิงยังไม่ไปถึงให้กองตระเวนเข้าตัดและดับเพลิงก่อนเว้นแต่กองท้องที่ตำบลซึ่งเกิดเพลิงไหม้ยาให้เข้าดับเพลิง ให้เลือกหาที่ซึ่งสมควรหลายหลายแห่งทุกทางที่จะขนทรัพย์สิ่งของไปได้สำหรับให้ราษฎรที่ถูกบ้านเพลิงไหม้นั้นขนทรัพ์สมบัติไปพักไว้แล้วจัดพลตระเวนร,รายรักษาสิ่งของถ้ากองทหารดับเพลิงไปถึงก่อนดับเพลิงอยู่แล้วให้กองตระเวนทำตามหน้าที่ซึ่งกล่าไวไว้ในข้อ8นั้นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย กฎข้อนี้พูดถึงการรักษาทรัพย์สินซึ่งเจ้าของบ้านที่ประสบเหตุเพลิงไหม้เนี่ยขนออกมาแล้วก็ไม่รู้ไปไว้ที่ไหนครับณนะเวลานั้นวุ่นวายมากเพราะฉะนั้นหน้าที่ของกองตระเวนเนี่ยแน่นอนว่าพอได้รับโทรศัพท์ได้รับตำบวเพลิงไหม้แล้วเนี่ยหน้าที่สําคัญคือเขามีหน้าที่รักษาทรัพย์สินของผู้ประสบภัยครับเดาว่าณเวลานั้นเนี่ยเกิดปัญหาเพราะว่าทุกคนเนี่ยทุกหน่วยงานไปช่วยกันดับเพลิงหมด แล้วไม่มีใครคอยช่วยดูแลป้องกันทรัพย์สินของเจ้าของบ้านที่ถูกเพลิงไหม้ดังนั้นจึงมีระเบียบข้อนี้ว่าเจ้าพนักงานกองตระเวนเนี่ยให้กองตระเวนรับทราบเหตุผลสถานที่ของเพลิงไหม้แล้วเนี่ยก็ทุกคนต้องมาครับทั้งสองผลัดทั้งสองกะต้องมาทั้งหมดพร้อมด้วยเครื่องมือแล้วก็ให้ไปดับเพลิงก่อนจนกว่าทหารจะมาถึงพอทหารมาถึงแล้วเนี่ยกองตระเวนเฉพาะ ที่ในท้องที่ที่เกิดเพลิงไหม้นะครับกองตะเวนจากท้องที่อื่นๆที่มาช่วยทําหน้าที่ดับเพลิงไปแต่กองตะเวนที่อยู่ในท้องที่ของพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้ถือว่าเป็นคนรู้พื้นที่ดีที่สุดรู้จักทั้งพื้นที่รู้จักนารู้จักคนที่ประสบเหตุรู้จักคนต่างๆมากมายเชี่ยวชาญในพื้นที่ที่สุดเนี่ยทำหน้าที่2ออย่างครับหาพื้นที่ที่สมควรจะกองของเอาไว้เนาะของที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาขนออกมาจากบ้านเขาที่ไฟไหม้ ทรัพย์สินของเขาเนี่ยให้หาพื้นที่หลายๆแห่งในพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่ใกล้เคียงแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการเกิดไฟลามมานะครับหาพื้นที่ไว้หลายแห่งให้เจ้าของบ้านเนี่ยลำเลียงของมาไว้ที่นั่นแล้วพลตรเวนเหล่านั้นเนี่ยต้องทําหน้าที่ในการรักษาหมายถึงพลตรเวนเฉพาะท้องที่ที่เกิดเพลิงไหม้นะครับแล้วก็รักษาสิ่งของเอาไว้ไม่ให้สูญหายหรือใครมามั่วเอาไปได้นะครับข้อที่7ครับกรมทหารบกกรมทหารเรือ เมื่อทราบตำบลที่เพลิงไหม้แล้วให้เร่งทาหารกองสำหรับดับเพลิงกับเครื่องดับเพลิงไปช่วยดับเพลิงยังที่เพลิงไหม้เข้าเปลี่ยนกองตระเวนตัดและดับเพลิงจนเพลิงสงบก็คือหน้าที่ในการดับเพลิงสำคัญจริงๆเนี่ยอยู่ที่ฐานบกและฐานเรือแล้วก็ณนะเวลานั้นเนี่ยก็มีหน่วยงานจำเพาะเจาะจงหน่วยงานย่อยเลยครับเพราะว่าเขียนไว้ชัดเจนว่าทหารกองสำหรับดับเพลิง เพราะฉะนั้นแสดงว่ามีหน่วยงานจำเพาะเจาะจงทำหน้าที่ในการที่จะดับเพลิงอยู่ในทั้งฐานบกและฐานเรือและมีเครื่องมือพร้อมอยู่แล้วด้วยนะครับข้อ8ครับซึ่งในข้อ6เนี่ยระบุไว้ว่ากองตระเวนเนี่ยให้ทำหน้าที่ตามข้อ8นี้ด้วยข้อ8ระบุเาไว้ว่ากองตระเวนที่ตัดและดับเพลิงอยู่นั้นถ้ากองฐานดับเพลิงบกและเรือมาถึงแล้วให้มอบการตัดและดับเพลิงให้กองฐาน ให้กองตระเวนมาช่วยสมทบกองที่เพลิงไหม้รักษาทรัพย์สมบัติราษฎรตามหน้าที่ซึ่งกล่าวไว้ในข้อ2และข้อ6นั้นและให้รายล้อมที่เพลิงไหม้กันคนนอกจากพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการผู้ใหญ่ซึ่งมาช่วยดับเพลิงอันไม่เกี่ยวข้องแก่หน้าที่ดับเพลิงแล้วอย่าให้เข้าไปกีดขวางเจ้าพนักงานทำการดับเพลิง เว้นเสียแต่เจ้าของบ้านที่เพลิงไหม้ซึ่งจะขนทรัพย์สมบัติหรือผู้มีบรรดาศักดิ์ซึ่งได้อนุญาตต่อเจ้าหนะ้าที่กองตระเวนผู้ใหญ่ก่อนแล้วจึงเข้าในล้อมดับเพลิงนั้นได้อันนี้บอกหน้าที่ของกองตระเวนครับเรียงลำดับแบบนี้ครับเมื่อเกิดเพลิงไหม้ปุ๊บกองตระเวนท้องที่เนี่ยรู้ก่อนอยู่แล้วถ้าดับได้จบ ถ้าไม่ได้ก็ต้องแจ้งไปที่โรงพักในพื้นที่โรงพักในพื้นที่ก็แจ้งทุกหน่วยงานครับมันใหญ่เกินกว่าที่ท้องที่จะจัดการได้แล้วก็จะมาทั้งสคนครับทั้งกองตะเวนท้องที่อื่นๆกรมทหารบกกรมทหารเรือเข้ามาดับเพลิงพอมาถึงปุ๊บนะครับแน่นอนว่าท้องที่ไปถึงก่อนอยู่แล้วและต่อมาครับกองตะเวนอื่นๆเพราะได้รับแจ้งก่อน จากพื้นที่อื่นๆมาถึงพอมาถึงปุ๊บมีคนมาช่วยปุ๊บกองตะเวนท้องที่ถอนตัวออกมาแล้วดูแลพื้นที่สำหรับที่พักของทราพย์สมบัติต่างๆของผู้ที่เกิดเพลิงไหม้กองตะเวนพื้นที่อื่นๆดับเพลิงไปแล้วพอทหารทั้งหลายมาปุ๊บกองตะเวนพื้นที่อื่นๆถอนตัวออกมาครับมาช่วยกองตะเวนท้องที่ในการดูแลทรัพย์สิน ของประชาชนแล้วก็ได้ระบุหน้าที่เอาไว้ครับว่าคนที่จะเข้าไปในพื้นที่ได้เนี่ยมีใครบ้างนะครับพะบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการผู้ใหญ่ที่มาช่วยดับเพลิงแล้วคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวไทยมุงทั้งหลายหรือว่าคนที่จะมาช่วยแต่ไม่มีหน้าที่เนี่ยมีหน้าที่ของกองตะเวนที่คอยกันคนไม่ให้มาเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ขัดขวางเจ้าพนักงานดับเพลิงแต่ว่าเจ้าของบ้านเข้าได้ครับจะมาขนของมาอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ ข้อ9ครับห้ามไม่ให้พลตระเวนและทหารไประงับดับเพลิงช่วยเจ้าของทรัพย์ขนทรัพย์สิ่งของเว้นเสียแต่เจ้าพนักงานผู้ใหญ่กำกับรับผิดชอบอยู่กำหนดให้ช่วยยกหรือย้ายของจากที่จึงทำการได้ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งล่วงละเมิดข้อนี้ให้มีโทษเท่าคนร้ายแย่งชิงสิ่งของนั้นข้อนี้น่าสนใจครับเพราะว่า ณเวลานั้นเนี่ยก็คงจะมีปัญหาว่ามีคนมั่วเข้าไปพลตระเวนไม่เข้าไปดับเพลิงมัวแต่ช่วยขนของแล้วก็อาจจะมีการลักทรัพย์หรือทำทรัพย์สินเสียหายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็กําหนดไว้เลยครับว่าพลตระเวนและทหารที่ไปดับเพลิงเนี่ยอย่าไปยุ่งกับของของชาวบ้านเขามีหน้าที่ดับเพลิงเพียงอย่างเดียวอย่าไปช่วยเขาขนเว้นแต่เจ้าพนักง,งานผู้ใหญ่เนี่ยที่กํากับรับผิดชอบอยู่สั่งให้ไปช่วยและถ้าใคร ไปละเมิดกฎข้อนี้นะครับมีโทษเท่ากับคนร้ายแย่งชิงสิ่งของเลยครับขอ้อ10ครับเมื่อกองทหารดับเพลิงสงบแล้วให้สารวัตรใหญ่กองตระเวนในท้องที่จัดกองตระเวนพิเศษรักษาที่เพลิงไหม้อย่าให้ผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านเรือนเข้าคุยเขีย่ยขุดทรั์ในที่เพลิงไหม้เป็นอันขาดและบัรดาทรัพย์สิ่ของ ที่กองตะเวนรักษาไว้พ้นจากเพลิงไหม้นั้นเมื่อจะคืนให้เจ้าของให้เจ้าของบ้านที่เพลิงไหม้มารับพร้อมกันถ้าสิ่งใดไม่เป็นสิ่งที่เถียงกันให้ทำบัญชีคืนให้เจ้าของรับไปและให้ผู้รับลงชื่อไว้ในบัญชีถ้าสิ่งใดเป็นข้อเถียงหลายเจ้าของหรือสิ่งที่ยังไม่มีเจ้าของมารับให้ทำบัญชีรวมของมารักษาไว้ย่งโรงพัก กองตระเวนสิ่งที่เถียงกันส่งให้สารพิจารณาสิ่งที่ยังไม่มีเจ้าของให้ปิดประกาศโฆษณาให้ทราบเมื่อสอบสวนได้หลักฐานมั่นคงแล้วจึงให้รับไปข้อนี้พูดถึงการจัดการหลังเพลิงไหมครับหลังเพลิงไหมเนี่ยมีอยู่สองสถานการณ์หลังจากดับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันอาจจะมีทรัพย์ส,สินบางอย่างครับที่อยู่ในกองเพลิงอาจจะไม่ไฟไหม้ไปนะครับและอื่นๆที่ยังค้างอยู่ในนั้นก็อาจจะมีคนอื่นสวมรอยเข้ามาแย่งชิงหรือไปคุยเกี่ยวทรัพย์สินตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นก็มีข้อกาหนดว่ากองตะเวนท้องที่เนี่ยจะต้องทําการรักษาพื้นที่เพลิงไหม้ที่ดับไปแล้วนั้นเนาะอย่าให้คนอื่นเข้ามานอกจากเจ้าของเข้ามา หาทรัพย์สินที่อาจจะยังคงค้างนะหลงรอดอยู่ได้นะครับและส่วนต่อมาก็คือว่าแล้วของที่เอามากองไว้นะจัดพื้นที่ให้กองไว้ตามเวลาไฟไหม้เนี่ยมันจะแบบถูกมั่วไปมั่วมากองปนกันไม่รู้ใครเป็นเจ้าของบ้างเป็นของที่รวมกันไว้เพราะฉะนั้นก็ต้องคืนเจ้าของแหละครับแต่ว่าเวลาคืนเนี่ยให้เรียกเจ้าของทุกคนมาพร้อมกันของที่กองอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีใครเอามากองให้บ้างเนี่ยเรียกมารวมกัน แล้วก็ของไหนที่แยกได้ชัดเจนตกลงกันได้ว่าอันนี้ของใครยืนยันตัวตนชัดเจนก็ทําบัญชีคืนไปแล้วก็ให้เซ็นลงชื่อนะครับลงชื่อรับไว้ว่าได้รับไปแล้วแต่ว่าถ้าถ,าถกเถียงกันว่าอันนี้ก็ของฉันอันนี้ก็ของฉันของชิ้นเดียวกันเนี่ยก็ให้ส่งสารพิจารณาครับหรือว่าถ้าไม่มีใครมารับก็ให้ปิดประกาศโฆษณาไว้แล้วก็ เมื่อสอบสวนได้เป็นหลักฐานที่มั่นคงแล้วก็คืนเจ้าของไปนะครับข้อ11ครับเมื่อการดับเพลิงและป้องกันอันตรายแห่งทรัพย์สมบัติที่บ้านเพลิงไหม้ได้มีกำหนดหน้าที่เจ้าพนักงานทำการรักษาการชะนี้แล้วไม่จำเป็นที่เจ้าของทรัพย์จะขนทรัพย์ไปพ้นจากที่ซึ่งเจ้าพนักงานรับรักษาและไม่จำเป็นที่เจ้าของทรัพย์จะใช้อาวุธ ป้องกันคนร้ายที่จะแย่งทรัพย์สินของอีกต่อไปเว้นแต่อาวุธของผู้ที่ต้องเพลิงไหม้เจ้าของจะขนออกมานั้นก็เอามาได้แต่อย่าให้ถือเกะกะไปในที่อื่นต้องส่งต่อเจ้าพนักงานกองตระเวนไว้ด้วยกันกับสิ่งของห้ามไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งนอกจากเจ้าพนักงานถืออาวุธเข้าไปในที่ดับเพลิงและที่รวมทรัพย์สินของ บ้านเพลิงไม้อีกสืไปก็คือเอาไว้ป้องกันความขัดแย้งกันเองนะครับแล้วก็ใช้อาวุธทําร้ายกันเองของเจ้าของบ้านกับคนอื่นๆน,น,นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าในเมื่อมีตำรวจนะครับก็คือเจ้าพนักง,งานกองตรวนเนี่ยมาทำหน้าที่ดูแลสิ่งของให้แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยจะต้องมาถืออาวุธป้องกันทรัพย์สินของตัวเองอาวุธทั้งหลายที่เอาออกมาจากบ้าน นะครับตัวเองมีอาวุธไว้ป้องกันตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ยให้เอามาฝากเจ้าพนักง,งานกองตระเวนซะแล้วก็ห้ามถืออาวุธเข้าไปในพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้เป็นอันขาดนะครับแล้วก็รวมถึงที่รวมทรัพย์สมบัติด้วยเพราะว่าถือว่ามีตำรวจรักษาให้แล้วไม่ต้องมารักษาเองแล้วก็คุณก็อาจจะเอาอาวุธไปทำร้ายคนอื่นโดยไม่จำเป็นได้นะครับข้อสุดท้ายครับข้อ12 ให้ผู้มีหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้กระทําโดยถูกต้องเต็มตามข้อพระราชบัญญัตินี้โดยทันทีมีกําหนดจังหวัดแต่เพียงในพระนครชั้นนอกคือแนวฝั่งตะวันออกแม่น้ําเจ้าพระยาตั้งแต่ปากคลองพดุงครุงกรเกษมข้างเหนือลงไปถึงปากคลองพดุงกรุมเกษมข้างใต้เลี้ยวไปตามแนวคลองฝั่งข้างในจนบรรจบถึงปากคลองพดุงกรุงกรเกษมข้างเหนือเท่านี้ก่อน นอกแต่จังหวัดนี้ก็ให้กระทําตามกําลังสามารถที่จะทําได้ไปพลางกว่าจะได้เตรียมกําลังพร้อมมูลพอที่จะขยายออกไปได้อีกจึงจะได้ขยายเขตต่อไปในภายหน้า mm hmm. ก็คือเป็นครั้งแรกครับที่มีกฎหมายแบบนี้เพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่มีการตั้งชุมชนอย่างหนานแน่นแออัดนะครับอย่างที่ยกตัวอย่างในข้อแรกเลยว่าสัมเพลงนะครับ เป็นชุมชนแออัดในเวลานั้นก็มีปัญหาอย่างนี้อยู่เสมอแต่ว่ามีกําลังพร้อมทุกพร้อมมวลครับมีทั้งกองตะเวนกรมตาหาันบกกรมตาหานเรือพร้อมที่จะจัดการตัวนี้ได้แต่ว่าเป็นพื้นที่แรกที่ใช้งานก่อนแล้วหลังจากนั้นระเบียบนี้พระบัญญัตินี้ก็คาดหวังว่าจะเผยแพร่ต่อไปในภายหน้า<ม>ก็ได้เห็นภาพนะครับของ ระเบียบวิธีการขั้นตอนการกำหนดหน้าที่ในการรับมือกับไฟไหมนะครับการดับเพลิงคือเรื่องหนึ่งนะมีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่แล้วกรมทหารบกและกรมทหารเรือเขามีกองดับเพลิงของเขามีเครื่องมือพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าในการจัดการเรื่องอื่นๆโดยพาะยิง่งเรื่องของทรัพย์สินที่ย้ายออกมาเนี่ยมันต้องมีกฎระเบียบแล้วก็มีคนที่มีหน้าที่อำนาจหน้าที่อย่างชัดเจน ตามพระราชบัญญัติในการจัดการเพื่อลดความขัดแย้งและทําให้การจัดการดับเพลิงมีความราบรื่นและหลังจากดับเพลิงเพลิงไหมเสร็จแล้วจัดการพื้นที่ต่างๆและทรัพย์สมบัติต่างๆก็ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับระเบียบแล้วก็ข้อกําหนดในการดับเพลิงในสมัยรัชกาลที่5แล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ